สวัสดีค่ะอาจารย์ชีวานารยาศรีตุลนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ คือต้องบอกว่าเหมือนอาจารย์วาเนี่ยพูดเรื่องเดิมๆอยู่เหมือนกันนะคืออย่างนี้ช่วงนี้ค่ะหลายคนสนใจที่จะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะซึ่งหลายคนเนี่ยก็อยากที่จะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้คำว่าเป็นเบอร์ดีตามดวงนะคะหลายคนนะคะก็ถามว่า ไอ้เบอร์ดีตามดวงนะคะกับเบอร์ที่เลือกเองเนี่ยมันต่างกันมากไหมนะคะมันต่างกันเยอะหรือเปล่าคืออย่างนี้ในส่วนของเบอร์มงคลที่อาจารย์วาเนี่ยโพสต์ขายนะคะโพสต์อยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย มันคือเบอร์มงคลนะคะมันคือเบอร์มงคล แต่ว่าทีนี้มันไม่ได้เป็นการที่ผูกดวงคัดเลือกตามดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งไงคือคำว่าเป็นเบอร์มงคลหมายถึงว่าเบอร์ที่อาจารย์มาโพสต์ขายมันคือเบอร์ที่เป็นคู่มงคลเป็นคู่ลำดับที่ดีทั้งหมดทุกคู่นะคะแต่การจัดวางเบอร์ตามดวงส่วนบุคคลนะคะมันจะเป็นการที่อาจารย์วาเนี่ยใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของคุณค่ะผูกดวงนะคะผูกดวงในรูปแบบของหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยนะผูกดวงขึ้นมาก็จะเป็นรูปราศีจับแล้วอาจารย์วาต้องดูนะคะว่าดาวดวงไหนที่ดีในพื้นดวงของคุณ เช่นดาวพฤหัสดีไปอยู่ในเรือนสุภะไปอยู่ในเรือนภพที่ดีนะคะมาจากเรือนภพดีได้ตำแหน่งที่ดีได้ตำแหน่งมหาอุดราชาโชคตำแหน่งมหาจักรเกษตรอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะต้องคัดเลือกคือการจัดวางเบอร์ตามดวงคือการคัดเลือกตัวเลขที่ดีในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะคะมาร้อยเรียงในเบอร์โทรศัพท์แล้วเลือกเบอร์นั้นให้กับคุณนะคะก็ค่อนข้างที่จะละเอียดคือจะต้องมีเวลาเกิดนะคะในการที่จะคำนวณผูกดวงแล้วก็จัดวางดวงชะตาคนเราไม่เหมือนกันค่ะดังนั้นเลขที่ดีและเลขที่เสียในพื้นดวงชะตาของเราเนี่ยแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะโหราศาสตร์ไทยคือที่สุดแล้วนะคือการจัดวางแบบละเอียดที่สุด เราจะดูแค่ทักษะไม่ได้บางคนค่ะดูแค่ทักษะพื้นฐานทักษะเลยเกิดวันเสาร์ห้ามใช้เลข4เกิดวันจันทร์ห้ามใช้เลข1จริงๆดูแบบนั้นไม่ได้มันคือพื้นฐานแบบพื้นฐานมากๆเลยนะคะเราต้องดูที่วิชาโหราศาสตร์ไทยนะ เราต้องดูที่การผูกดวงต้องผูกดวงก่อนเปิดดวงมานะคะมันจะเป็นการจัดวางที่ละเอียดที่สุดนะคะซึ่งการจัดวางเบอร์โทรศัพท์มงคลตามดวงชะตาเกิดส่วนบุคคลนะคะจะเริ่มต้นที่ 9,999 บาทนะคะก็ได้ในส่วนของ ความละเอียดนะคะความละเอียดความสบายใจขึ้นไปอีกและ ชัวร์ในเรื่องของการวางตัวเลขนะคะส่วนเบอร์ที่เป็นเบอร์มงคลคู่ลำดับดีที่จะมาโพสต์ขายถ้าซื้อแบบนั้นไปใช้ได้ไหมใช้ได้ มันก็คือเบอร์โทรศัพท์ที่ดีเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เป็นมงคลนะคะแต่อาจจะไม่ได้เสริมดวงชะตาให้คุณได้มากเท่ากับการที่จะจัดวางเบอร์ตามดวงนึกออกไหมถ้าเราเนี่ยผูกดวงแล้วคัดเลือกตัวเลขอ่ะสมมติว่าดวงนี้มีดาวพฤหัสดีคือเลข5ดาวอาทิตย์ดีคือเลข1ดาวศุกร์ดีคือเลข6อาจารย์วาก็จะพยายามคัดเบอร์ที่มีเลข5เลข1เลข6และร้อยเรียงอย่างสมดุลสมบูรณ์ให้กับคุณ มันก็จะช่วยเสริม ได้ตรงจุดมากกว่าได้ตรงจุดมากขึ้นและเห็นผลไวมากยิ่งขึ้นนะคะก็หวังว่าคุณจะเข้าใจหลายคน ถามมาค่ะช่วงนี้ก็คือถามเข้ามาค่อนข้างเยอะแอดมินอาจารย์วาก็พิมพ์ต่อไปแล้วก็อาจารย์วาก็เลยทำคลิปขึ้นมาใหม่นึงจริงๆค่ะเชื่อไหมว่าเรื่องของการร้อยเรียงจัดวางตามเบอร์ตามดวงส่วนบุคคลนะคะกับเบอร์ที่เราเลือกเองเนี่ยอาจารย์วาเนี่ยได้ทำคลิปแบบนี้พูดแบบนี้มา5 ปี 6 ปีคือปีหนึ่งทำคลิปอยู่ครั้ง2 ครั้งคือมาพูดอธิบายอย่างเงี้ยทำออกมาอยู่เรื่อยๆคือพยายามหาคลิปเก่าไม่เจอค่ะ มันไหลไปอยู่ไหนแล้วไม่รู้วันนี้ก็เลยต้องมานั่งพูดกันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็หวังว่าคุณจะเข้าใจ และคุณเนี่ยจะตัดสินใจได้ว่าคุณอยากที่จะจัดวางแบบละเอียดตามดวงนะคะหรือว่าอ่ะไม่เป็นไรก็เรางบแค่นี้เราเอาแค่แบบประมาณเนี้ยเบอร์งบประมาณนี้ก็ได้มันก็ดีกว่าการที่ไม่ใช้เบอร์มงคลเลยนะคะเข้าใจเนาะก็ตามนี้อ่ะขอบคุณหลายๆคนที่สนใจแล้วก็ไว้วางใจให้อาจารย์วาจัดวางเบอร์ตามดวงนะคะซึ่งราคาเริ่มต้นที่ 9,999 บาทต้องมีเวลาเกิดชัดเจนด้วยนะคะ